สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ พาไปเบิ่งการทำงานนะครับของพี่ๆคอนวอยนะครับ การซื้อขึ้นทัดหลังนะครับ จะเป็นประมาณใดนะครับ ไปเบิ่งกัน แนวทางการขึ้นทัดหลังนะครับ นี่พี่จอครับพี่ตุ้ยมาซอยนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วเหรอ เอาฝั่งนู้นเสร็จแล้ว เหลืออะไร ฮะ อ๋อ เออ ฮานมิกไหม ฮานมิกครับพี่น้อง เสร็จแล้ว แป๊บเดียวนะครับ
มาเด้อครับ ผู้ใดบ่เคยยกเสาไฟก็มาเด้อ มาเบิ่งเอาพี่น้อง
นี่ ตั้งเอาเสาทัดนะครับลุง
โอ้ ไฟคือก้มหน้าครับ แค่สังคมก้มหน้าซะนะ ปรับไม่เอาเด้อ
ประมาณนี้ครับ มันเหมือนกันกับวงสองนะครับ เหมือนกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไอ้นะครับ ทัด พาไปดูนะครับ ก้อนเพิ่นตั้งทัด ก้อนเพิ่นจะตั้งทัดหลัง เอ้ย ทัดข้าง ทัดหน้าเวทีนะครับ พาไปเบิ่งกันติดตั้งทัด นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้คนตั้งไปก่อนนะครับ ใช้กำลังของคนไปก่อน โอ้ รถเหียบมานะครับ เขาก็อยู่ไปใส่รถเหียบ สบาย เข้า สิบ่หนักครับ จะเบากว่าเดิม ได้ไม่หนัก ส่วนทีมที่คอนวอยนะครับ ก็คือประมาณนี้จะคนนะครับ ขึ้น 10 คนนะครับ นี่ครับทัดเขา จะมีทัดสามเหลี่ยมนะครับพอขึ้นตรงนี้แล้ว ขึ้นตรงนี้แล้วมีสามเหลี่ยมตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะมีด้านข้างออกไป สองฝั่งครับ นี่ครับ ทัดสามเหลี่ยมนะครับ ใน น้ำหนักเบาครับ หนักเบา สะดวกต่อการยกครับ นะ ยก3คนก็ได้ ถ้าทันไง มันกำลัง ไอ้เรากำลังขัน ยึดนะครับ ยึดติดกับนั่งร้าน เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ นี่เขาไปเบิ่ง การลงเสาทัดก่อน ว่าแม่น แล้วแล้วบอก นี่ เสาทัดด้านหน้านะครับ ใส่คน หลายกันหนัก ลงจากถึงตัวลำโพงหมดแล้วครับ
เหลือแต่เหล็กเหยียบจอมเจ้าก็เอาไปใส่บุ
นี่
มันลงกันล่ะ
เสาทัดนะครับ
มันแม่น จะลองหา
ทัดนี่กับว่าถือกับ หนักปานใดนะครับแต่ว่ามันสูง เราก็เลยต้องใส่คนรับด้านล่างหลายคน แล้วก็อีกอย่างหนึงมันก็ได้ตั้งน้ำครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ครับนี่ซอยกันครับครับด้านบนกับ3คน อันนี้กลับได้ครับให้ไฟอยู่ ด้านหน้าครับ ให้ไฟหันไปหน้าเวทีนะครับประมาณนั้น พอเสร็จแล้วครับเขาก็เอาขาใส่ตั้งขึ้น ขานี่คือเรารองรับน้ำหนักครับเพื่อมันจะบ่ปิ้นไปอีกหลายนึง นี่ครับ ขาไว้รองรับน้ำหนักของเสานะครับ เวลาเขาตั้งขึ้นปั๊บเพื่อมันจะปิ้นอีกหลายหนึ่งนะ ถ้าใส่ขาปั๊บมันก็สิพอดี ปิ้นยึดเลย จะยึดด้านนี้ครับ เอาขายึดทางนี้ก่อน มื้อนี้ก็จะเป็นลานปูนนะครับ อยู่ที่ตลาดเสริมสุขบางบ่อสมุทรปราการนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มีกลุ่มปิดนำนะครับ มื้อแลง ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ มื้อแลงครับ วันที่ 1 ถึง 6 นะครับ 6 วัน 666 บาท 3 วัน 333 บาทครับ 1 วัน 149 บาท เอ้ย 1 วัน 119 บาท ทักไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ทักไปเลยครับ แอดมินพร้อมอยู่แล้ว 6 มื้อนะครับ เริ่มมื้อนี้มื้อแรกนะครับ วันนี้วันที่ 1 ที่ 1 นะครับ เริ่มวันที่ 1 มื้อแรก นี่ครับแป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว อันนี้จะเป็นของอีกฝั่งนะครับ ของอีกฝั่งหนึ่ง ใส่เชือกดึงครับ เป็นประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตาม ช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะมีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ เราจะลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ การทำงานของพี่ๆคอนวอยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ